ตอนนี้นะคะเขานัด6:30ค่ะ แต่ว่า6:30เพิ่งออกจากบ้านค่ะ ซึ่งน่าจะขับเหมือนกับบิ๊กไบค์เลยนะคะเดี๋ยว
ใช่ แล้วเราก็จะไปดูว่าเพื่อนอีก3คนอ่ะ ถึงหรือยัง
น่าจะยังไม่ถึงแล้วค่ะเพราะเพิ่งออกจากบ้านเหมือนกัน
นี่มอไซค์บิ๊กไบค์ถึงแน่นอนค่ะเราจะไปกันเลยนะคะ
ปูดฟ้าค่ะแต่เปล่านะคะสกูปปี้ไอค่ะ ขับมา ไม่รีบค่ะ ไม่รีบ ชิวๆค่ะ ไม่ได้มีอะไรมาก ก็ซื้อของกิน ก็เพื่อนอีก31คนบวกกับคุยกับ10คนแล้วนะคะเราก็ได้มารวมตัวกันแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีความฮาความสนุกหรือว่าความบ้าขนาดไหนนะคะและที่สำคัญคือ
เราจะไปดูกันนะคะมีความสนุกแน่นอน
มาสายทุกคนเลยค่ะ ไม่สายค่ะมาทัน
ค่ะ ไม่สายค่ะไม่สายไม่สายค่ะ
ค่ะ
พาพวกคุณไปดูนะคะ ว่าที่นั่นเป็นยังไงน่าสนใจมาก
ไปกันค่ะ
ค่ะ
ยะตอนนี้นะคะแล้วก็มาถึงกันแล้วค่ะ ที่ศูนย์การเรียนรู้ท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่
แสงตะวัน
แล้วก็อูดแจวแจวต้องติดน้ำ
นะคะ วันนี้เราจะใช้น้ำอะไรคะ ที่เมื่อกี้เราให้ดูไป
มะกรูด
สีเนี่ยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ กลิ่นเป็นกลิ่นมะกรูดค่ะใส่ก็ได้ไม่ใส่วิชาการงานค่ะมันเป็นการงานที่เราต้องใช้ประจำวันในชีวิตประจำ
ส่วนผสมของการทำแชมพูสูตรอ่อนนุ่มนะคะ อย่างแรกก็คือหัวแชมพูค่ะ1 กิโลกรัมนะคะแล้วก็มี
พอเสร็จแล้ว
ซีอิ๊ว111 100 กรัมค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะCAPB 300 กรัมค่ะ แล้วก็มีน้ำสะอาดก่อนนะคะเราใช้น้ำสะอาด 5-6 กิโลกรัมค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ สีกับกลิ่นน้ำหอมใส่ตามใจชอบได้เลยค่ะสองอันนี้นะคะ
กระเด็นขึ้นมา มากเลยค่ะ แบบปวดมือแทนเพื่อนเลย
ปวดมือแต่ว่า
เพื่อนคน ปวดมือปวดมากเลยเปล่าไม่ใช่เลยค่ะ ยืนดูยืนเฉย
ยืนพิง แล้วมีอะไรจะพูดไหมคะ
ไม่มีอะไรค่ะแค่ยืนเฉยๆก็พอแล้ว
ครับไม่สนใจค่ะ
ตอนนี้ทำไงไม่ให้ฟองมันยุบแค่นี้
อันนี้คืออะไรเจ๊
อันนี้คือกลิ่นที่ต้องใส่เข้าไปในแชมพูค่ะ
กลิ่นมะกรูดนั่นเองนะคะ
กลิ่นอะไรคะ
กลิ่นมะกรูด
ใส่กลิ่นมะกรูด
ใช่ค่ะ
ใส่อีกเหยือกนึง
อืม
น้ำเหรอคะ
ใส่หมดขวดเลยใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาประมาณ3 วัน 2 คืนค่ะ
ไปไม่ได้แล้วไปไงต่อ
ไหนคะกล้าม
อันนี้คนทำค่ะ
นี่
และนี่ค่ะก็คือแชมพูมะกรูดสูตรอ่อนนุ่มของเราที่เสร็จแล้วก็บรรจุภัณฑ์เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะออกมารูปร่างประมาณ วันนี้นะก็จะไป
ไปไหนคะ
ไปสวนโคโคนัทค่ะ
ไป
คือเราจะไปไหนไม่ได้หรอกอ๋อเราจะไปเช็คอินตรงข้างหน้าปากทางมันจะมีป้ายใหญ่ ๆ ก่อนนะคะ ใช่ค่ะมันปังปรีเย่มากเลยค่ะ อันนี้อารีนาบอกมาค่ะ
อันไหนอยู่ไหน ก็เป็นต้นมะนาวของ
ของสวนพี่นุนะคะ
พี่นุนะคะ
แล้วที่ถืออยู่นี่คืออะไรคะในมือเนี่ย
ใบที่ไปป้อนไก่
เอาไปป้อนไก่จริงเหรอ
น้องบอกพอแล้ว
ดอยห้ามปล่อยนะ ดอยปล่อยมันบินเลยนะ ดอย
ไม่เอา
ไม่ใช่กลายเป็นเป็ด น้องบอกว่าปล่อยหนู
ไม่ใส่ดินใช่ปะ
ปิดพัดลมดีไหมอะมันเข้าตา มันคืออะไรหรอคะ นี่คือปุ๋ยนะคะ
ที่ทำมาจากขี้ไก่อะค่ะ
นี่คือปุ๋ยนะคะ
อ๋อมันรั่วใช่ปะ
ใส่เยอะป่ะ
คะใส่ไม่เยอะค่ะไม่เยอะ ไอ้ใส่เยอะนิดนึงก็ได้ค่ะ เทมาเลยค่ะรอบๆค่ะรอบๆ
ทฤษฎีจริงใช่ปะเนี่ยไม่ใช่เรามามั่วกันเองใช่ปะ
ใช่แล้วเนี่ยเราก็จะใส่อะไรนะ
ปุ๋ย
ใส่ดินไปอีกรอบนึงค่ะ
ค่ะ ใส่ดินไปอีกรอบนึงนะคะ
คือมันจะเต็มกระถางปะหรือว่า
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราใส่
สลับไปเรื่อยๆโอเคมอบมือ
แล้วเราก็ ทำได้แล้ว แม่มีหมวกค่ะ
นี่นะคะแล้วก็มาอยู่ที่มานาคาเฟ่ค่ะ เราจะไปดูข้างบนนะคะว่าเป็นยังไง
ป้าย
โอ้โหมาทำความสะอาดนะคะ ก่อนจะเข้าต้องทำความสะอาดก่อน
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่
มานาคาเฟ่ค่ะ อยู่ตรงกลางทุ่งเลยนะคะเรามาเดินชมบรรยากาศจ้า
คือหลังจากเราซื้อน้ำเสร็จแล้วก็
น้ำแก้วเดียวค่ะ เที่ยวทั่วร้าน
ใช่เนี่ย
แต่ว่าเที่ยวเขาน่าสนใจมาก รู้สึกประทับใจกับเที่ยวนี้มาก แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ
ปลอมมากค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่ถ่ายวิดีโอ
ค่ะแล้วก็ ฝนตกอีกแล้วคืนนี้คงหนักกว่าคืนไหนๆใช่ไหมคะครู
ใช่ค่ะ นะคะฝนตกแล้วก็หาเพื่อนอีก4คนไม่เจอไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้ว แล้วก็เลยมาเดินกับคนอื่นแทนนะคะ ไม่รู้ว่าเดินทิ้งหรือว่าเพื่อนทิ้ง หรือว่าทิ้งเพื่อนหรืออะไรกันแน่ค่ะ ก็คือฝนตกโทรศัพท์จะพังไปก่อนค่ะบายนะคะทุกคน
อยู่นี่
เจอเพื่อนทุกคนแล้วค่ะ
แล้วก็กำลังจะกลับแล้วเวลาปิด
ใช่ วันนี้นะคะก็จบกับกิจกรรมในวันนี้แล้วนะคะ เป็นสิ่งที่ดีใจมากๆ แล้วก็ภูมิใจมากๆที่ได้มาอยู่โรงเรียนนี้เพราะว่าโรงเรียน่นี้ทำให้เราแบบมีกิจกรรมที่ดีแล้วก็อบอุ่นมากๆ
ใช
ขอบคุณทุกๆคุณครูทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณคณะวิทยากรทุกคนนะคะ ที่ให้คำแนะนำเราในทุกๆอย่าง บอกเลยว่า vlog นี้สนุกแน่ๆ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ ไปค่ะบาย
ขอบคุณสำหรับเอิ่มไปค่ะ